สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ปกติผมจะพูดแต่เรื่องข้อเท้าพลิก แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องกรดไหลย้อนขึ้นคอนะครับผม เพราะว่าผมเป็นโรคนี้อยู่ จริงๆเนี่ยรักษาเกือบหายแล้ว แต่ว่าผมกลับมาทำพฤติกรรมเดิมๆ อาการเลยกำเริบเลยครับ คือผมเป็นโรคนี้น่าประมาณ1ปีหรือ2ปีกว่าๆแล้วนะครับผม คือตอนที่เป็นเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นกรดไหลย้อนไง ก็เลยปล่อย แต่พอหลังจากเป็นกรดไหลย้อนแล้ว ก็ตอนนี้ก็รักษาได้ประมาณครึ่งปีแล้วครับ อาการก็ดีขึ้นตามอาการนะ กรดไหลย้อนขึ้นคอเนี่ย ผมขอแจ้งทุกคนก่อนนะ คือนี่คือการรักษาตามประสบการณ์ที่คุณหมอแนะนำผมนะครับ บางคนเนี่ยอาการอาจจะรุนแรงมาก ถ้าการรุนแรงมากเนี่ยควรจะไปหาหมอเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าหาก คนที่อาการยังคิดว่าไม่รุนแรงเนี่ย ลองทำตามวิธีนี้ดูก่อน ถ้ายังไม่หายประมาณ2เดือนน่ะ ถ้ายังไม่หายอาการยังเหมือนเดิม ก็รีบไปหาหมอเลยครับผม มา คือ การรักษากรดไหลย้อนที่ผมคิดว่าได้ผลเนี่ย คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับผม คือ อย่างแรกเลยนะ คุณหมอบอกผมว่า กรดไหลย้อนเนี่ยมันรักษาหายขาดยากมาก คุณหมอพูดเองเลยนะ ประมาณ 2-3 เดือนนะครับผม มันต้อง มีวินัย มันต้องมีวินัยแล้วก็ควบคู่กับการทานยานิดนึง เนี่ย ยากาวิสคอนครับผม คือกาวิสคอนเนี่ย คุณหมอบอกว่า มันก็ช่วยรักษาให้หายนะ แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยรักษาได้ดีที่สุดครับ คือพอยามันค่อนข้างแพงนะ แล้วก็ประกันสังคมเนี่ยเขาไม่จ่ายยากาวิสคอนให้เนี่ย พอยาหมดปุ๊บ ผมก็ไม่ได้ซื้อเองต่อนะ ผมก็รักษาด้วยวิธีการของผมโดยการเปลี่ยนพฤติกรรมไป สำหรับผมนะ ยามันช่วยให้เราหายจาก ทรมาน ปวดคอ แสบคอ แสบหน้าอก แต่ผมคิดว่าถ้าอยากจะหายขาดจริงๆอ่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดีที่สุดครับ คือหมอเขาก็บอกนะว่ายามันช่วยได้ช่วยรักษาได้ แต่ว่าร่างกายผม กินยาแล้วมันก็รู้สึกมันไม่หายขาดอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าไปเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยดีที่สุด พูดซ้ำหลายรอบแล้ว โอเคนะครับ มี3ข้อ มี3ข้อ 3พฤติกรรมที่ผมทำแล้ว อาการของผมเนี่ย ค่อยๆดีขึ้นเลยนะ 1เลย หลังจากกินข้าวแล้วอ่ะ ไม่เอนตัวลงนอนครับ ไม่เอนตัวลงนอน3ชั่วโมง ภายใน3ชั่วโมงเนี่ยไม่ต้องนอนเลยนะ คือกินข้าวเสร็จไม่ต้องเอนตัวนอน คือนั่งนั่งอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าเอนตัวแบบ เหมือนกับจะนอนเลยอ่ะอันนั้นไม่ต้อง คือที่ผมเป็นโรคเนี่ย เพราะว่าผมกินข้าวเสร็จเนี่ยแล้วนอนเลย บริษัทผมอ่ะมันมีที่ให้นอนไง ผมกินข้าวเสร็จผมนอนเลย ผมทำพฤติกรรมอย่างเงี้ยมาเป็นปีๆอ่ะ 2-3 ปีอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าอาการนี้แหละทำให้ผมเป็นโรคกรดไหลย้อน ผมเคยต่อรองหมอนะว่าหมอคุณหมอ2ชั่วโมงไม่ได้หรอ3ชั่วโมงนี่มันเมื่อยไปหรือเปล่า มันก็อยากนอนอ่ะ คุณหมอบอกว่าไม่ได้ อย่างต่ำอ่ะก็3ชั่วโมงเท่านั้น อาการถึงจะดีขึ้น โอเคครับ หลังจากนี้ผมก็กินข้าวเสร็จผมก็เริ่มนี่ละ ปรับพฤติกรรมละ คือนั่งเฉยๆ ง่วงก็ ฟุบนอนไป แต่ว่า ห้ามเอนตัวนอนเด็ดขาด นั่นคือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ที่ผมทำแล้วอาการดีขึ้นก็คือ งดมื้อดึก เพราะว่ามื้อดึกเนี่ย เราจะนอนแล้วใช่ไหม เรากินข้าวเรากินขนมไป อีกไม่ถึง3ชั่วโมงอ่ะ เราก็ต้องนอนอ่ะ เพราะว่างดมื้อดึกนี่มันดีมากเลยนะ งดมื้อดึกเนี่ยไม่ทำให้เราอ้วนด้วย แถมยังรักษากรดไหลย้อนได้ดีด้วย คือผมว่าไอ้การงดมื้อดึกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม คือมันดีไหมล่ะ มันกินมื้อดึกมันไม่ดีอ่ะ กินเสร็จแล้วก็อ้วน อ้วนไม่พอ เราเอนตัวลงนอนอีกก็เป็นกรดไหลย้อนอีก คือถ้าคุณกินคุณนอนตอน4ทุ่มเนี่ย คุณก็รู้ตัวละ2ทุ่ม3ทุ่มขอโทษครับ2ทุ่ม3ทุ่มก็ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องกินขนมละ นั่นคือข้อที่2นะ ข้อที่3นะครับผม ลด หรือเลิก กินเครื่องดื่มน้ำอัดลมครับ คือพวกเป๊ปซี่พวกโค้กเนี่ย จริงๆไม่อยากพูดชื่อย่อเลยเหมือนไปโจมตีเขา คือเครื่องดื่มพวกนี้เนี่ยมันเป็นกรดอยู่แล้วอ่ะ แล้วเรายิ่งไปกินกรดเนี่ย เราเป็นกรดไหลย้อนอยู่อ่ะ มันก็ยิ่งแย่สิ คือตอนที่ผมกินนะ อาการคอกับอกนี่มันแบบ มันยิ่งโอ๊ยกรดไหลย้อนขึ้นคอพอดีเลย คือตอนที่ผมกินพวกนี้เนี่ย อาการกรดเนี่ย มันรู้สึกมันแสบกว่าเดิมเลยอ่ะ คือก็นะ กินแค่น้ำเปล่าดีกว่าครับผม จริงๆแล้วคุณหมอเขาก็บอกว่างดชากาแฟนะ แต่ว่า ผมก็ไม่งดนะ กินชากาแฟตามปกติ ก็รู้สึกไม่ค่อยแย่ขึ้น แต่ผมคิดว่าถ้าผมเลิกชากาแฟได้ อาการผมก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ว่าชากาแฟผมกินก็ไม่ได้ทำให้อาการเจ็บขึ้นแต่อย่างใด นี่คือ3ข้อที่ผมทำเป็นประจำนะครับ แล้วผมคิดว่าอาการของผมเนี่ยมันดีขึ้น ดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยแหละ แต่อย่างที่ผมบอกครับ พอผมอาการดีขึ้นเนี่ย ผมก็คิดว่ามันหายแล้ว ผมกลับไปทำพฤติกรรมเดิม กินเสร็จแล้วนอนเลย อาการนี่กลับมากำเริบเลยครับผม เพราะผมคิดว่ามันยังไม่หายขาด ถ้าให้หายขาดเนี่ย อย่างที่ผมบอก มันต้องมีวินัยมากๆ แค่3ข้อเองครับผม หวังว่าผมและตัวพวกคุณเนี่ยจะทำกันได้เหมือนกันนะ ฟังเฉยๆ ไม่ได้อะไรนะครับผม ต้องนำไปปฏิบัติและทำตามด้วย ขอให้อาการกรดไหลย้อนของทุกคนดีขึ้นครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วย ขอบคุณครับ